ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องดิวกับเบเบดเอ็กเช่นเคยนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนานมากๆเลยนะครับ ขอโทษจริงๆด้วยนะครับ ทางเราขออภัยด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมจะมารีวิวเบเบดใหม่2ตัวเลย นี่ รีวิวตัวนี้ก่อนละกันก็คือ Phoenix Wing เห็นชัดไหม เดี๋ยวไปตรงนี้แล้วกัน อ่ะ นี่ Phoenix Wing นี่ สวยไหม สวย กับ กิฟต์ล็อกมือ ใช่ นี่ของเราเอง อันเนี้ยซื้อมากับ Phoenix Wing ส่วนอันเนี้ยเราไปซื้อต่อจากเพื่อนมา เพื่อนที่บ้านฝั่งนู้นเลยอะ เดี๋ยวไปซื้อต่อแยกมา เดี๋ยวไปซื้อต่อจากเขา นี่เราได้สนามใหม่มาด้วย นี่สนามใหม่ อันนี้ยังเขียนติดอยู่เลย 80 บาท ไม่รู้เขาเขียนไปทำไม ตอนแรกเขามีป้ายบอกอยู่แล้วนะ แต่เขาเขียนติดไว้ไป 80 บาท โคตรอนาถเลย อันนี้หมวกใหม่ผมเองไม่ต้องสนใจหรอก อันนี้ก็จะเป็นกล่องเบเบดเอง นี่ 29 บาท ส่วนอันนี้ มาตัวที่2เลย Phoenix Rider เป็นร่างต่อของ Phoenix Wing นะ ก็จะเป็นที่ชูสีแดงอย่างนี้เลย หมุนขวานะตัวนี้ นี่สวยๆแบบนี้เลย ดูนี้อาจจะไม่ชัด นี่ไปดูอันนี้ดีกว่า นี่ กำลังสู้อยู่กับไวเวิร์ดเกลนะ มาดูอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมถอดชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับ ขอวางไว้ตรงนี้ครับ ขออนุญาตนะคะ ถ้ามันมืดไป เดี๋ยวผมถอดชิ้นส่วนก่อน โอเค เอาไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่ ชิ้นส่วนเหมือนกันไหม นี่ราเชตอะไร อันนี้ราเชตอะไรไม่รู้ ผมจำไม่ค่อยได้ ผมติดตามเบเบดนะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยได้เข้าใจเบเบดอะไรขนาดนั้น นี่ เพิ่งได้มาเมื่อวันก่อน ใช่ ได้มาวันก่อน ยังไม่ได้ทำคลิปเลย เนี่ยมันแย่อย่างหนึ่งคือ มันไม่มีพลาสติกใสๆกันสติกเกอร์ตรงเนี้ย มันเลยทำให้เบเบดเนี่ยโดนน้ำแล้วมันจะทำให้เบเบดอะของเราอะ สติกเกอร์มันจะลอกแล้วทำให้เราอะเล่นยากขึ้น โดยที่ไม่รู้ว่าเนี่ยคือเบเบดตัวอะไร แต่เราไม่ต้องรู้หรอกมั้ง เราไม่จำเป็นต้องเคสสติกเกอร์หรอกมั้ง แต่ว่า มันสวยไง มันไม่อยากให้อันนี้ลอก เราจะมาแยกตัวของ Phoenix Wing กันนะครับ ทีนี้เราจะมาแยกส่วนของ Phoenix Wing นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแยกส่วนเสร็จก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ ตามหลักของ Phoenix Wing ต้องเป็น Ratchet แบบนี้ แต่ผมน่ะ ได้ Ratchet 3